สวัสดีชาวกรกฎค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 23 พฤศจิกายน คุณได้ 8 ถ้วยนะคะ เขาได้ 9 ดาบวันนี้หลีกเลี่ยงเลยนะคะ เรื่องของการทะเลาะกันนะคะ เรื่องอะไรที่มันเครียดในชีวิตรักหรือว่าในครอบครัวเนี่ย ควรที่จะพักไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ต้องคุยกันในวันนี้ เพราะว่าวันนี้พลังงานคุณเนี่ยปลีกวิเวก พลังงานแห่งการจากไป แล้วก็พลังงานเขาเป็น 9 ดาบก็คือความวิตกกังวล ถ้าอยู่ในสภาวะแบบนี้ทั้งคู่อารมณ์อ่อนไหวนะคะ มาเจอกันแล้วคุยเรื่องซีเรียสมีโอกาสแตกหักนะคะ ก็จักรวาลเตือนไว้ แล้วก็ให้พลังงานบวกมาฮันนีมูนแล้วก็ opportunity ก็คือว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยยังมีโอกาสนะคะ ที่พลังงานของแต่ละท่านดีกว่านี้ แล้วค่อยมาเคลียร์ใจกันนะคะ การคืนดีกันรออยู่ในอนาคต อย่าใจร้อนแล้วกันนะ มีไพ่ฮันนีมูนก็หมายถึงเดี๋ยวช่วงเวลาดีๆก็จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งนะคะ